สบายดี มื้อนี้มากับสาวลาวคนสวยอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้สาวลาวคนสวย งานเข้าหลายพี่น้อง ตัวนี้ยังบ่ทันได้แล้วเลยมึงตัวนี้ยังบ่ทันได้แล้วกำลังเอามาอีกแล้วโลดหนึ่งพี่น้องมึงตอนนี้งานสาวลาวกำลังเข้าหลายเลยพี่น้องเอามาอีกโลดหนึ่งประมาณพันกว่าโต <laughs> ตัวนี้ก็ประมาณพันโตก็ยังบ่ทันได้แล้วเลยพี่น้องหากำลังลาลูกโสยังบ่ทันได้แล้วเลยมามาอีกโลดหนึ่งกำลังมาอีกเลยนี่นะ <laughs> สาวลาวก็ดีใจหลายงานเขามาหลายพี่น้อง พี่น้องดีใจนำสาวลาวบ่สาวลาวงานเขาหลายมึงนี่เต็มเลยเต็มโหลดมาอีกแล้วอันนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วเลยกำลังลาลูกโสอยู่นี่พี่น้องกำลังลาลูกโสยังบ่ทันได้แล้วเลย <laughs> ก็มาอีกสาวลาวก็ดีใจหลายค่ะเมื่อกี้เด็กก็เอาไปส่งรถหนึ่งแต่ว่าบ่ได้อันถ่ายให้พี่น้องได้อันเบิ่งว่าเอาไปส่งรถหนึ่งเมื่อกี้นี่เอาไปส่งเจ้าหนึ่งบัดนี้อันนี้นั่นเจ้านี่นั่นเจ้าเดียวกับเจ้านี้พี่น้องอืมมาหลายสีคือกันจักจักสีงวดนี้หนึ่งสองสามสี่สี่สีว่าตัวนี้ มาใหม่เนี่ยสี่สีพี่น้องมาใหม่สี่สี แต่ว่าอันนี้น่ะแปดสี อันนี้แปดสีมาก่อน แต่สิเอาชุดนี้ก่อนชุดนั้นนำหลังพี่น้องสาวลาวก็สู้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  <laughs> สู้สู้พี่น้องเฮ็ดงานสองคนพี่น้องนี่คำมาแบบนี้ตลอดก็ยังไคแน่เนาะพี่น้องเนาะมาตลอดตลอดตลอดเลยอ่ะอืมงานสาวลาวกำลังเข้าแบบ เดือนนี้ทนานหวั่นไหวเลยพี่น้องเพิ่นอันน่ะผู้ผู้กำลังไปเอางานมาก็ได้ <laughs> เดี๋ยว
เต็มเลย
เต็มเลยว่าติ
ล้นทะลักเลยอะรถ
เออ เต็มรถเลยนั่นสาวลาวก็ยกบ่ได้ ให้เป็นกำลังใจ ติ๊ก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 ให้กำลังใจ <laughs> สู้สู้เศษผ้ายังบ่ทันได้เก็บ อันนี้ก็สิว่างก็เพราะว่าหาก็เอางานชุดหนึ่งไปส่งก็เลยเก็บให้มันอันนั้นก็เลยรออันตัวนี้มา อันกองไว้หั้นพี่น้องกองไว้เรียงนี่เลยนี่กำลัง มีแต่มัดใหญ่ๆเนาะแต่มัดใหญ่ๆเลยมาเริ่มเทิม
หนักๆเลยอ่ะ
อ่าผ้าหนักอยู่แล้วเนาะผ้าหนักอยู่แล้วยกผู้เดียวพี่น้องเพราะว่าสาวลาวยกบ่ได้ยกผู้เดียวเพิ่นยกผู้เดียวบ่เป็นหยังดอก เป็นกำลังอันยืนเป็นกำลังใจให้อยู่ <laughs> สองเถาสู้ๆสองเถาสู้ๆสีอันนี้นำอันมานี่นำแปดสีมาตัวนี้คงสิบ่สีหลายสี่สีมั้งตัวนี้สี่สีสี่สีห้าสีพู้นมั้ง <laughs> น่าสิเป็นสองโต๊ะเพราะว่าพันกว่าพี่น้องน่าสิเป็นสองโต๊ะนะเพราะว่าแต่ละอันมันบ่คือกันเบิ่งเบิ่งขนาดบุ้งมันก็ยังส่ำนี้เด้นี่บุ้งส่ำนี้ <laughs> บุ้งส่ำนี้ <laughs> ตรงเสือเสือสิส่ำใดบุ้งส่ำนี้ <laughs> โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวคนสวยในเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสู้ๆเจอกันบ๊ายบาย